พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกวันจันทร์ที่2กันยายน 2556 นะครับเผลอไปไม่ทันไรครับเวลาผ่านมาจนถึงเดือน 9 แล้วนะครับตอนนี้ ปี 2556 ก็ผ่านไป 9 เดือนแล้วครับเริ่มต้นเดือน 9 แต่ว่าโลกของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยประเด็นปัญหามากมายเป็นประเด็นปัญหาความขัดแย้งนะครับเช้าขึ้นมานี่ถ้าเรามานำเสนอข่าวเหล่านี้ก็จะคิดว่าทั่วโลกนี่มันยังก็มีเหมือนมันฟังเรื่องเก่าๆซ้ำๆกันนะครับเราไปที่ซีเรียแน่นอนที่สุดครับว่า บารักโอบามานะครับได้แถลงที่ทำเนียบขาวเมื่อวานนี้ถึงท่าทีของสหรัฐต่อกรณีการใช้อาวุธเคมีในซีเรีย เมื่อกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากมีกระแสข่าวกำลังจะมีคำสั่งเริ่มปฏิบัติการโจมตีซีเรียออกมาตลอดสัปดาห์ เพื่อเป็นการลงโทษจากกรณีผู้นำซีเรียที่ถูกกล่าวหาว่าใช้อาวุธเคมีสังหารประชาชนของตน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันรายนะครับบาง ตอนนี้บทวิเคราะห์ต่างๆบางทีก็ไม่เชื่อในภาวะนี้นะครับบาง ใน Facebook นี่ก็นำเอาภาพบอกว่าภาพที่ปรากฏออกมาทั้งหมดนั้นมันเป็นภาพเก่าสมัยอิรักแล้วด้วยซ้ำไปนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมอง โครงสร้างของโลกนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขของการค้าอาวุธใหม่อีกนะครับเหมือนที่ค้าอาวุธกันที่อิรักตอนเปิดสงครามกันในตอนนั้นอันนี้เป็นนัยยะนะครับที่พูดกันไปค่อนข้าง ละเอียดพอสมควรผิดมั่งถูกมั่งอะไรตอนนี้มันก็ยังจับต้นจนปลายไม่ถูกนะครับเหมือนที่อังกฤษถอนตัวไปแล้วว่าจะไม่ร่วมกับ สหรัฐในการจัดการกับซีเรียในตอนนี้ครับ บารักโอบามาแถลงถึงเรื่องนี้ว่าสหรัฐจะโต้ตอบซีเรียด้วย ปฏิบัติการทางทหารแต่การตัดสินใจของสหรัฐครั้งนี้ต้องได้รับการเห็นชอบจากสภาคองเกรสก่อนนะครับ โอบามาก็กล่าวต่อว่าทุกเสียงโหวตมีความหมายที่จะส่งผลในการตัดสินใจของสหรัฐเป็นไปอย่างหนักแน่น นะครับแล้วก็บอกว่าควรสหรัฐนั้นควรเดินหน้าโดยไม่รอความเห็นชอบจากสภาความมั่นคงสหประชาชาติพร้อมย้ำว่าจะปฏิบัติการอย่างระมัดระวังนะครับและจะไม่ส่งกองกำลังทหารเข้าไปในประเทศซีเรีย สำหรับการประชุมสภาคองเกรสครั้งต่อไปจะมีขึ้นวันที่ 9 กันยายนก็คือวันจันทร์หน้าเนี่ยนะครับ นายแฮร์รี่ รีดประธานวุฒิสภาสังกัดพรรคเดโมแครตก็แถลงว่าการใช้กำลังทหารกับซีเรียนั้นเป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็เป็นเรื่องสมเหตุผลเขาว่าอย่างนั้นนะครับส่วนประธานาธิบดีฟรองซัว ออลองผู้นำฝรั่งเศสย้ำจุดยืนว่าฝรั่งเศสพร้อมให้ความร่วมมือกับสหรัฐเพื่อลงโทษรัฐบาลซีเรียที่ใช้อาวุธเคมีนะครับ ตามรายงานระบุด้วยว่าขณะนี้องค์การสหประชาชาตินะครับก็ยังคงเดินหน้าทำเป็นการเดินหน้าทำงานเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนในซีเรียต่อไป แล้วก็ยังไม่มีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ครับ ด้านกองทัพซีเรียก็เริ่มเปิดฉากยิงปืนใหญ่ถล่มที่มั่นฝ่ายกบฏในกรุงดามัสกัสอีกครั้งหนึ่งหลังมีข่าวว่าสหรัฐจะยังไม่ใช้กำลังทหารภายในช่วงสัปดาห์นี้นะครับซึ่งผู้นำฝ่ายกบฏก็ระบุว่าการตัดสินใจเลื่อนการโจมตีทางทหารของสหรัฐทำให้รัฐบาลซีเรียยิ่งฮึกเหิมนะครับในการปราบปรามประชาชน เพราะไม่ต้องกังวลการตอบโต้จากชาติตะวันตกอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ในพื้นฐานตรงนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเป็นกระแสของโลกครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับภาวะลักษณะแบบนี้มันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับที่ญี่ปุ่นเองประชาชนในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็เดินขบวนประณามรัฐบาลซีเรียนะครับหลังมีข่าวว่ากองทัพซีเรียใช้อาวุธเคมี ฆ่าประชาชนหลายร้อยรายครับการสหรัฐก็ระบุนะครับว่าจะรอให้รัฐสภาอนุมัติซะก่อนอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อครู่นี้ญี่ปุ่นกำลังประท้วงที่ซีเรียครับแต่ในบ้านตัวเองเป็นยังไงครับบริษัทผู้รับผิดชอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ในญี่ปุ่นนะครับก็เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบรอยรั่วซึมของน้ำที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการซ่อมแซมด้วยการใช้เทปกันน้ำแบบพิเศษพันบริเวณรอบท่อเพื่อหยุดการรั่วไหลอันนี้ผมนำเสนอไปเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ารายงานก็ระบุว่าการค้นพบดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบศูนย์กลางการรั่วไหล4จุด ในพื้นที่ของแท้งเก็บน้ำปนเปื้อนดังกล่าวโดย1ใน4จุดนั้นมีความเข้มข้นของกัมมันตภาพรังสีสูงจนสามารถ ทำให้คนตายได้ภายใน4ชั่วโมงอันนี้น่ากลัวกว่านะครับในภาวะแบบนี้ที่ไนจีเรียนะครับข่าวของการขัดแย้งก็ยังเกิดขึ้นนะครับซ้ำๆกันนะครับอาสาสมัครป้องกันหมู่บ้านชาวไนจีเรียเนี่ยต้องสังเวยชีวิตทั้งหมด24รายครับจากการดักซุ่มโจมตีของกลุ่มหัวรุนแรงโบโกฮารามโดยผู้รอดชีวิตรายหนึ่งก็ระบุว่าทางอาสาสมัครกว่า100คนนะครับก็วางแผนจับกุมตัวสมาชิกกลุ่มโบโกฮารามในเมืองมอนกุโน แต่ระหว่างทางก่อนที่จะถึงค่ายโบโกฮารามกลับถูกกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ดักซุ่มโจมตีซะก่อนนะครับนี่ก็เป็นความขัดแย้ง ที่ค่อนข้างรุนแรงทั่วโลกแหละครับอันนี้ก็เหมือนทางภาคใต้ของเราก็มีนัยยะอย่างนี้ ให้เราได้สัมผัสกันเป็นการสัมผัสในลักษณะของโศกนาฏกรรมทุกวันนะครับมันก็ยังไม่มีทางจะแก้ปัญหาอะไรได้เช่นเดียวกับที่อิรักนะครับผมต้องบอกว่าข่าวเนี่ยมันก็เหมือนข่าวซ้ำๆกันในทุกวันทุกวันนะครับที่อิรักนะครับก็เมื่อวานนี้ก็เกิดความรุนแรงขึ้นหลายเหตุการณ์ ในกรุงแบกแดดของอิรักนะครับโดยมีเป้าหมายโจมตีชาวซุนีก็ส่งผลได้มีผู้เสียชีวิตอีก13รายครับโดยเริ่มจากการ กราดยิงบริเวณมัสยิดชาวซุนนีนะครับทางตะวันออกของกรุงแบกแดดแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต5ศพขณะที่มีชายคนหนึ่งก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เพื่อจะโจมตีหน่วยลาดตระเวนของตำรวจนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต5รายนอกจากนี้ยังเกิดการวางระเบิดย่านชาวซุนนีมีผู้เสียชีวิตอีก3รายและก็บาดเจ็บอีก2คนอันนี้ก็ยังดีนะครับที่บ้านเรานี่ไม่เป็นถึงขนาดนี้ถ้าแบ่งกันทำร้ายกันแบบนี้นี่ลำบากเลย ก็หวังว่าสิ่งนี้มันจะไม่เกิดนะครับถ้ามันเกิดสิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งนี่ลำบากแล้วเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เราก็เห็นว่าแม้กระทั่งศาสนาเดียวกันแต่ว่านิกายต่างกัน ก็กระทำต่อกันความแตกต่างทางศาสนานะครับแม้แต่ในพม่าในศรีลังกาก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็บ้านเราก็ยังดีที่ไม่ยกพวกเข้าไปถล่มกันเองลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าขนาดว่าดีเนี่ยมันก็เป็นภาวะที่ร้ายแล้วก็เป็นภาวะที่เจ็บปวดเวลามัน ได้รับข่าวสารพวกนี้ออกมานะครับที่เยเมนก็ยังมีภาวะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับเหตุการณ์ลอบสังหารโมฮัมเหม็ดบาซินวานะครับนายกรัฐมนตรีเยเมนในกรุงซานา ก็ มีรายงานระบุว่ากลุ่มติดอาวุธใช้อาวุธยิง อาวุธปืนนะครับยิงใส่ขบวนรถของนายบาซินวาก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะยิงตอบโต้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับบาซินวารอดชีวิตนะครับและไม่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุดังกล่าว ด้านโฆษกกระทรวงมหาดไทยเยเมนนะครับระบุว่าทางการยังไม่สามารถยืนยันว่ากลุ่มติดอาวุธเป็นกลุ่มใดแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นฝีมือของเครือข่ายอัลกออิดะห์อีกแล้วนะครับที่เคยก่อเหตุโจมตีเจ้าหน้าที่เยเมนหลายครั้งด้วยกัน ทั้งนี้รัฐบาลเยเมนมีกำหนดเสร็จสิ้นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันที่ 18 กันยายนนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แต่นี่ก็เป็น <coughs> ภาวะของโลกที่เห็นถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากทีเดียวครับ มีกรณีหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่ค่อนข้างจะ เขย่าขวัญอยู่ไม่น้อยในประเทศจีนนะครับกรณีแบบนี้ก็ภาวนาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศแต่ประเทศเราก็พอมีให้เห็นนะครับว่าเด็กๆที่ถูกขโมยไปถูกตัดแขนตัดขาอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อเอาไปเป็นขอทานนะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาการค้าอวัยวะนะครับ เหตุการณ์ที่มีตีน้อยต้องบอกอย่างนั้นนะครับเด็กชายชาวจีนวัย6 ขวบในเมืองเฟินซี มณฑลชานซีนะครับทางชานซีทางเหนือของจีนก็ถูกแก๊งค้าอวัยวะขโมยควักลูกตาจนต้องตาบอดตลอดชีวิตนะครับ ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นข่าวสะเทือนขวัญผู้คนไปทั่วโลกนะครับมันไม่ใช่แค่เกิดที่จีนนะครับคือหมายถึงว่าความรู้สึกนี้มันกระทบกระเทือนไปทั่วโลก เด็กชายเคราะห์ร้ายได้ชื่อว่าปินปินนะครับพ่อของเด็กนั้นให้การมาลูกชายหายไปขณะเล่นอยู่นอกบ้าน ต่อมาราว 3-4 ชั่วโมงก็พบตัวเด็กกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในทุ่งใกล้บ้านนะครับสภาพเลือดโชกใบหน้าตอนแรกเข้าใจว่าหกล้มจนหน้าตาแตกนะครับแต่ว่าเมื่อตรวจ ตรวจดูก็พบว่าเปลือกตาพลิกปลิ้นและที่น่าตกใจที่สุดนะครับตกตะลึงที่สุดก็คือลูกตาหายไป เหลือไว้แต่กระบอกตาที่กลวงโบเลยนะครับแหมมันฟังแล้วมันดูสยดสยองตั้งแต่เช้าเลยนะครับข่าวนี้แต่ว่ามันเป็นข่าวที่ดังมากในรอบสัปดาห์ที่แล้ว ครั้งต่อมาครับจึงพบลูกตาและกระจกตาตกอยู่ใกล้เคียงนะครับครอบครัวจึงรีบพาเด็กส่งโรงพยาบาลด้วยความหวังว่าแพทย์นั้นจะสามารถตัดใส่ผ่าตัดตัด กลับเข้าไปใหม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ลำบาก นะครับแพทย์แจ้งว่าสภาพบาดแผลนั้นมันสาหัสมากจึงไม่สามารถผ่าตัดให้ได้และเด็กน้อยต้องตาบอดไปตลอดชีวิตอันนี้เป็นโศกนาฏกรรมจริงๆนะครับ ด้านหนูน้อยก็เล่าว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงครับแล้วก็บอกกับตนว่าอย่าร้องไห้นะฉันจะไม่ขโมยลูกตาเธอ แต่จากนั้นก็ลงมือครับตำรวจสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนร้ายเนี่ยอยู่ร่วมขบวนการค้าอวัยวะนะครับและตั้งรางวัลนำจับคนร้าย 100,000 หยวนหรือประมาณ 500,000 บาทนะครับโทรทัศน์ทางการของจีนเผยแพร่ภาพ ปินปินพันผ้าแผล ผ้าพันแผลเนี่ยนะครับรอบดวงตานอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลท่ามกลางครอบครัวที่มีสีหน้าเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมและจุดชนวนให้ทางการตื่นตัวนะครับทางการจีนก็ตื่นตัวขึ้นมาสั่งกวาดล้างตลาดมืดที่ค้าอวัยวะ ซึ่งมีเงินสะพัดหลายล้านบาทครั้งมโหฬารนะครับตอนนี้ บ้านระวังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีเราเคยเห็นเราเคยได้ยินข่าวนี้เหมือนกันนะครับว่าเด็กๆถูกขโมยไปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเอาไปผ่าท้องยัดยาเสพติดเข้าไปแล้วก็ผ่านชายแดนไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดังในบ้านเราแต่ก็เป็นข่าวที่พอออกมาทีไรเราก็รู้สึกเจ็บปวดทุกทีครับเด็กๆถูกตัดแขนอะไรแบบนี้อย่างที่ผมเกริ่นนำไปจีนเนี่ยมีคนไข้รอผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะครับปีละ 300,000 คนนะครับแต่ก็มีเพียง 10,000 คนเท่านั้นที่ได้ผ่านะครับเพราะขาดแคลนผู้บริจาค เนื่องจากคนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าหากมีอวัยวะไม่ครบเกิดชาติหน้าอาจจะเป็นคนพิการอันนี้เป็นความเชื่อทางจารีตนะครับ ศาสตราจารย์อาร์เธอร์แคปแรนนะครับหัวหน้าจริยธรรมทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยนิวยอร์กในสหรัฐนะครับและโฆษกสำนักงานแพทย์ เพื่อต่อต้านการซื้อขายอวัยวะก็กล่าวว่านึกไม่ถึงนะครับที่เด็กชายคนหนึ่งจะต้องเจ็บปวดทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงแต่ไม่เหนือความคาดหมายนะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่ง ท่านก็ได้บอกว่าในขณะที่หัวใจตับและไตจะต้องมาจากผู้บริจาคที่มีกรุ๊ปเลือดและสภาพร่างกายเข้ากันได้กับผู้ป่วยครับ แต่กระจกอาจใช้กันได้หมดทุกเพศทุกวัยนะครับใครก็ตามที่รู้ว่ากระจกตาคือส่วนไหนสามารถเอามันไปได้นะครับ สิ่งที่ผมกลัวคือเอาไปในสภาพไม่ปลอดเชื้อและใช้วิธีการโหดเหี้ยมซึ่งทำให้เด็กทรมานจากการติดเชื้อนี่เป็นคำกล่าวของศาสตราจารย์แคปแรนครับ ศาสตราจารย์แคปแรนได้เปิดโปงด้วยว่าจีนเป็นแหล่งซื้อขายอวัยวะอันดับต้นของโลกนะครับเป็น แหล่งซื้อขายอวัยวะอันดับต้นๆของผู้ป่วยต่างประเทศครับเพราะใครก็ตามที่ต้องการปลูกถ่ายอวัยวะจนเดินทางมาจีนนะครับ หมดเนี่ยจะเดินทางมาจีนทั้งนั้นแหละครับถ้าต้องการกันจริงๆนะครับก็ต้องตัดสินใจนะครับตัดสินใจเดินทางมาจีน เพราะ มันมาพร้อมกับเงินก้อนโตเลยนะครับและออเดอร์อวัยวะที่ต้องการว่าต้องการอะไรบ้างครับถ้าหากนักโทษคนใดเข้าข่ายทั้งรูปเลือดและสภาพร่างกายก็จะถูกยิงเป้าเพื่อเอาอวัยวะโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากนะ หากนักโทษคนใดเข้าข่ายนะครับที่สามารถใช้ได้ชีวิตเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งรูปเลือดและสภาพร่างกายก็จะถูกยิงเป้าเพื่อเอาอวัยวะนะครับรัฐบาลนานาประเทศต้องร่วมกันกดดันจีนนะครับและมีมาตรการตรวจสอบอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะให้โปร่งใสอันนี้ก็เป็นคำกล่าวย้ำของศาสตราจารย์แคปแรนนะครับศาสตราจารย์แคปแรนหัวหน้าแผนกจริยธรรมทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าการซื้อขายอวัยวะจะเป็นเรื่องที่ต้องห้ามนะครับแต่กฎหมายก็หย่อนยานเหลือเกิน และการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางก็ทำให้อุตสาหกรรมนี้ของจีนนั้นโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังเรียกกันภาษาชาวบ้านว่าบูมอย่างยิ่งแหละครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็คงได้ยินข่าวนะครับว่าตำรวจจับกุมแก๊งขโมยไตได้นะครับไตนะครับในจำนวนนี้ผู้ต้องหามีแพทย์มีพยาบาลรวมอยู่ด้วย4คน คดีนี้สะท้อนให้ชัดเจนว่าจรรยาบรรณของวงการแพทย์จีนตกต่ำเพียงใดนะครับด้วยแรงขับดันเพียงเพราะเงินเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ <coughs> น่าคิดทีเดียวครับมีประเด็น มีหนังชื่อ Dirty Pretty Thing ออกมาฉายให้เราได้เห็นกันนะครับว่าดีของและครับเป็นผู้ที่แพทย์กับพยาบาลร่วมมือกันที่จะค้าอวัยวะของคนไข้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเวลาเขาผ่าตัดตอนนี้ ดูหนังเรื่องนี้แล้วดูภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นในจีนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ตกใจกฎหมายในบ้านเราจะไม่ค่อยจะเข้มแข็งในเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำกัน ประเด็นการพูดถึงในเรื่องนี้ก็มีน้อยนะครับแต่ว่าใครจะไปรู้ครับการค้า อวัยวะเนี่ยมันเป็นการค้า <coughs> ข้ามชาติไปแล้วนะครับแต่ว่าแบบนี้ขึ้นมา มีบทวิจัยบทหนึ่งครับที่น่าสนใจทีเดียวในตอนนี้ครับมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเผย เมื่อสักวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้ครับตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าในรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาหรือทุ่งนาในอินเดียครับผลการทดลองเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าความยากจนนะครับความยากจนจะบั่นทอนพลังสมองของคนเราอาจจะทำให้ IQ ลดลงได้ถึง 13 จุดด้วยกันไม่ใช่น้อยเลยนะครับผลการศึกษาวิจัยที่เผยแพร่ในวารสารScience นะครับระบุว่าความยากจนจะดูดทรัพยากรทางความคิดของคนเราไปทำให้บุคคลนั้นมีความสามารถที่จะเพ่งสมาธิหรือความสนใจไปยังเรื่องอื่นๆน้อยลงนะครับเช่นการแก้ปัญหา หรือว่าการควบคุมสติสัมปชัญญะครับอันนี้เป็นน่าคิดนะครับมีคำกล่าวนะครับที่พูดเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเพราะว่าคุณมีเรื่องเหล่านี้อยู่ในใจคุณจะมีความสนใจให้กับเรื่องอื่นๆน้อยลงนะครับนี่เป็นคำกล่าวของเซนเดนมูไรนาธานนะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หนึ่งในผู้ร่วมเขียนรายงานการวิจัยชิ้นนี้ซึ่งน่าสนใจมากนะครับผลงานวิจัยชี้ว่าภาวะความยากจนมีผลกระทบในรูปแบบเดียวกับการอดนอนมาทั้งคืนครับหรือการมีความฉลาดน้อยลงเราก็จะพบว่าความยากจนนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบความคิดซึ่งขัดขวางความสามารถของบุคคลในการตัดสินใจที่ดีครับและก็ส่งผลให้ยากจนมากขึ้นไปอีกไม่ดีเลยนะครับเจ้าเจียอิงนะครับศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียก็กล่าวว่าการศึกษา เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับแต่ว่าคำกล่าวของเจ้าเจียอิงที่บอกว่าเราพบว่าความยากจนสามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบความคิดซึ่งขัดขวางความสามารถของบุคคลในการตัดสินใจที่ดีและส่งผลให้ยากจนมากขึ้นอีกนี่น่ากลัวเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นผลสรุปของการศึกษา ที่ใช้กลุ่มตัวอย่าง 400 คนนะครับในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งของนิวเจอร์ซีย์แล้วก็ชาวนาอีก 464 คนในอินเดียนะครับโดยมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับรายได้และให้ทำแบบทดสอบที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดในหลายแง่มุมรวมถึงแบบทดสอบ IQ โดยทั่วๆไปครับอันนี้ก็เป็นภาวะที่ เกิดขึ้นนะครับในโครงสร้าง <coughs> ของการวิจัยว่าถ้าเราจนเนี่ย IQ ก็จะลดลงนะครับ มีประเด็นที่น่าคิดผม มองประเด็นนี้ที่เขาวิเคราะห์กันออกมานี่น่าสนใจมากนะครับ ประเด็นว่าโลกของเรานี่บางประเทศนะครับมีนวัตกรรมสูงแต่บางประเทศ มีนวัตกรรมต่ำนะครับหรือแทบไม่มีเอาเสียเลยอันนี้คือ innovation นะครับ นวัตกรรมที่พูดถึงนี้ก็หมายถึงการทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีใหม่ๆนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางความคิดการผลิตกระบวนการหรือองค์กรก็ย่อมได้นะครับ นวัตกรรมที่ดีนั้นจะต้องมีการนำสิ่งประดิษฐ์ที่คิดว่าใหม่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงนะครับทั้งทางธุรกิจทางสังคม ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่ความคิดริเริ่มหรือความคิดสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับแต่นวัตกรรมส่วนใหญ่จะเริ่มจากความคิดริเริ่มนะครับและความคิดสร้างสรรค์ซะก่อนไม่เช่นนั้นนะครับนวัตกรรมจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยอันนี้เป็นที่สำคัญนะครับประเทศที่มีนวัตกรรมสูงคือญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาแคนาดาอิสราเอลนะครับเกาหลีใต้และก็สิงคโปร์สิงคโปร์ที่จะติดประจำนะครับในประเทศของเราย้ำอีกครั้งนะครับประเทศที่มีนวัตกรรมสูงคือญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกานะครับแคนาดาอิสราเอลเกาหลีใต้และสิงคโปร์ครับชิลีนะครับชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมสูงที่สุดในภูมิภาคลาตินอเมริกานะครับ สหรัฐอเมริการร่ำรวยมาได้ก็เพราะมีนักคิดอย่างโทมัสเอดิสันบิลเกตสตีฟจ็อบส์นะครับประเทศดังกล่าวนี้เป็นผู้นำในฐานะประเทศที่มีจำนวนองค์กรที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้นำนวัตกรรมชั้นนำของโลกมาตลอดเช่น 3M Apple นะครับ AT&T Boeing DuPont Google แล้วก็ GE เป็นอาทินะครับคำถามมีว่าแล้วทำไมในหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียนะครับซึ่งรวมถึงไทยด้วยจึงไม่ค่อยมีนวัตกรรมโผล่ออกมาให้เห็น เหมือนเช่นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปนะครับคำตอบก็มี5ประการหลักๆคือ ประเทศที่ชอบเอาการศึกษาขึ้นมาก่อนโดยไม่สนใจว่าความทะเยอทะยาน ของคนเป็นอะไรมักจะฉุดไม่ให้เกิดนวัตกรรมครับอันนี้ฟังไว้น่าสนใจมากนะครับประการแรกประเทศที่ชอบเอาการศึกษาขึ้นก่อน โดยไม่สนใจว่าความทะเยอทะยานของคนนะครับของบุคคลในประเทศนั้นจะเป็นอะไร นี่มักจะฉุดไม่ให้เกิดนวัตกรรมครับองค์กรในประเทศเรานี่เห็นได้ชัดมากๆครับหรือประเทศเราก็ต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับ ประเทศเหล่านี้จะชอบเข้มงวดในเรื่องการศึกษานะครับของลูกๆต้องเรียนให้หนักที่สุดนะครับเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายได้งานดีๆทำครับ พ่อแม่ทำตัวเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการฆ่า นะครับเป็นการฆ่าความทะเยอทะยานในความอยากจะ ความอยากนะครับและทำลายจินตนาการของเด็กจนหมดสิ้นครับประการที่2นะครับผลิตภัณฑ์ของประเทศที่ไร้นวัตกรรมจะแข็งกระด้างและไร้วิญญาณนะครับเจ้าของหรือผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์จะมีความเป็นวิศวกรแต่เพียงอย่างเดียวครับแต่ไร้อารมณ์ศิลปินนะครับว่ากันว่าสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมีความเป็นศิลปินค่อนข้างมากครับริชาร์ดแบรนสันนะครับของเวอร์จินก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างมากนะครับสตีฟ จ็อบส์เนี่ยก็เลยทำให้ Apple เจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน Virgin ก็เช่นเดียวกันนะครับประการที่3บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับชอบตะครุบคนเก่งๆเข้าไปทำงานนะครับ เข้าไปทำงาน ผิดกับสหรัฐอเมริกาที่คนเก่งๆจะสร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมาครับและผลิตสินค้าไปขายให้แก่บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Google Apple หรือ Microsoft ก็ตามนะครับในประเทศที่ไม่มีนวัตกรรมเนี่ยนะครับจะทำในสิ่งตรงข้ามกันนั่นคือบริษัทไม่ยอมให้บริษัทเล็กได้เกิดเลยนะครับใครเก่งจะถูกซื้อตัวเข้าไปทำงานดูวงการสื่อสารมวลชนเราเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ บางทีขนาดตั้งมหาวิทยาลัยแล้วยังกวาดต้อนคนทำงานที่มีประสบการณ์เข้าไปอยู่ในองค์กรของตัวเองเลยนะครับไม่รู้ว่าจะตั้งมหาวิทยาลัยทางการสื่อสารไว้ทำไมอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าคิดนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับประเทศที่ไม่มีนวัตกรรมนะครับก็ลองฟังดูนะครับจะทำในสิ่งตรงข้ามนั่นคือบริษัทใหญ่ไม่ยอมให้บริษัทเล็กเกิดใครเก่งจะถูกซื้อตัวเข้าไปทำงานครับแทนที่จะช่วยกัน และกันนะครับการกลับเป็นว่ายักษ์ใหญ่แข่งกับยักษ์เล็กแล้วยักษ์เล็กจะสู้อะไรได้ครับก็ทำตัวแข่งขันกันเป็นลักษณะแบบนี้ประเทศเราต้องดูครับในลักษณะนี้มันเป็นภาพที่สะท้อน ชัดมากนะครับ สำหรับการต่อสู้กันในวงการ ในวงการต่างๆปัจจุบันนี้โดยเฉพาะวงการธุรกิจนะครับการสื่อสารเนี่ยประการที่4ครับรัฐบาลขาดการสนับสนุนที่จริงจังครับวันๆดีแต่พูดว่าต้องการสนับสนุนให้คนของตัวได้คิดได้ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆแต่เสร็จแล้วก็ลืมกันไปครับอันนี้ก็เหมือนกันอีกแล้วครับประเทศเราก็ลืมง่ายๆนี่แหละครับคิดโน่นคิดนี่ไป108แล้วครับลองดูทบทวนไปเอาแค่ปีนี้ผ่านมา9เดือนนี่คิดอะไรซะเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านการศึกษาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ ประเทศที่มีนวัตกรรมสูงนะครับจะเป็นประเทศที่สนับสนุนให้เกิดบรรยากาศนวัตกรรมตั้งแต่ประชาชนของเขาเป็นเด็กๆเชียร์ให้กล้าคิดกล้าทำกล้าเถียงนะครับกล้าวิพากษ์วิจารณ์ประเทศเราถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ยังมีกฎหมายนะครับยังมีการโอ้โหครับออกมาตามไล่ล่ากันซะเยอะแยะไปหมดนะครับและประการสุดท้ายครับขาดการส่งเสริมวันๆมีแต่ห้ามอันนี้สำคัญมากนะครับก็ลองดูนะครับวันๆมีแต่ห้ามครอบครัวก็ห้ามครับโรงเรียนก็ห้าม มหาวิทยาลัยก็ห้ามสังคมก็ห้ามเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้น ก็หมายถึงว่าใครจะทำอะไรที่แตกต่างมักถูกผู้ใหญ่ห้ามนะครับแต่ในประเทศที่มีนวัตกรรมผู้ใหญ่จะถามว่าคิดและทำในสิ่งที่แตกต่างจะมีอะไรให้ช่วยบ้างจะเป็นการก่อให้เกิดกำลังใจนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับว่า ทำไมนะครับนวัตกรรมจึงไม่เกิดในบางประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราอันนี้ชัดเหลือเกินนะครับเป็นโครงสร้างที่ชัดเหลือเกิน สำหรับประเทศไทยของเราเรามาดูนิดนึงนะครับว่าเราไหนๆเราจะไป AEC จะเข้าสู่อาเซียนแล้วดูการศึกษาของลาวเนี่ยจะพูดถึงการศึกษาของลาวที่ประเทศใกล้ๆบ้านพี่เมืองน้องของเรานะครับพื้นฐานการพัฒนาประเทศเริ่มที่การศึกษาของบุคคลครับการที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ชาติสมาชิกจึงต้องเตรียมความพร้อมเสียก่อนนะครับก็พูดกันอย่างนั้นธนาคารโลกได้สำรวจประเทศที่มีอัตราการรู้หนังสือในอาเซียนนะครับธนาคารโลกนะครับเป็นผู้สำรวจ ในช่วงปี 2550 ถึง 2553 นะครับย้อนไป 3 ปีที่แล้วปรากฏว่าการสำรวจ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับฟิลิปปินส์นั้นมีผู้รู้หนังสือเนี่ยสูงสุดร้อยละ 95.4 ครับ ฟิลิปปินส์นะครับรองลงมาคือบรูไนร้อยละ 95.3 ตามด้วยสิงคโปร์ครับร้อยละ 94.7 ไทยเราอยู่ในอันดับที่ 4 นะครับซึ่งถือว่าไม่เลวนักแล้วครับอยู่ในร้อยละ 94.1 ครับอันดับที่ 5 ได้แก่เวียดนามนะครับร้อยละ 92.8 มาเลเซียร้อยละ 92.5 ครับอินโดนีเซียร้อยละ 92.2 นะครับ กัมพูชาพม่าร้อยละ 92 กัมพูชาร้อยละ 77.6 ครับและอันดับสุดท้ายคือลาวนะครับต่ำสุด 73.4 ครับ ระบบการศึกษานั้นระบบการศึกษาของลาวเนี่ยจะคล้ายกับไทยนะครับโดยมีการแบ่งชั้นอนุบาลประถมศึกษานะครับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็ตอนปลายนะครับจากนั้นจึงจะเป็นระดับอุดมศึกษาหรืออาชีวะแต่พิเศษตรงประถมศึกษาจะเรียน5ปีนะครับสำหรับของลาวและระดับประถมศึกษาการศึกษาภาคบังคับนะครับแต่ก็พบว่าแต่ละปีมีเด็กอายุ6ขวบได้ลงทะเบียนเรียนแค่ราวละ ราว70%เท่านั้นเองครับเนื่องจากความยากจนความขาดแคลนโรงเรียนและครูด้วยเหตุการศึกษาของเราจึงต้องเร่งให้เร็วกว่าประเทศชาติเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับ บางลาวก็ตั้งเป้าไว้ว่าปี 2558 ซึ่งเข้าสู่อาเซียนเด็กอนุบาลอายุ 3-5 ขวบเรียน39%นะครับซึ่งตอนนี้สถิติก็อยู่ที่33%ก็ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วครับ39ตอนนี้อยู่33แต่จะขยับอัตรารู้หนังสือทั่วประเทศให้ถึง95%นะครับ95นี่ก็ อยู่ในระดับของ <coughs> ประเทศบรูไน นะครับสูงกว่าสิงคโปร์แน่นอน595ในวันนั้นนะครับเป็นข่าวสุดท้ายเล็กๆนะครับขอตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าเราพูดถึงโลกที่เต็มไปด้วยความไร้สันติภาพนะครับแต่ตอนนี้บิดาของสันติภาพของโลกต้องบอกว่าที่มีชีวิตอยู่คือเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ก็เดินทางออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ โดยรถพยาบาลนั้นได้ส่งวีรบุรุษประชาธิปไตยผู้นี้ไปยังบ้านพักในนครโจฮันเนสเบิร์กนะครับหลังเข้ารักษาอาการป่วยมานานกว่า2เดือนแต่แพทย์กำชับว่าแมนเดลาจะต้องยังรักษา ตัวอย่างใกล้ชิดที่บ้านพักของตนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีสักนิดหนึ่งสำหรับเนลสันแมนเดลาที่หลายคนเป็นห่วงสุขภาพเขานะครับอายุ94แล้วแต่ว่าก็เจ็บป่วย ก็ในบั้นปลายของชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกครับผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก